วิดีโอนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต่อมาจาก ตอนที่แล้วนะครับ ที่เราได้พาทุกคนเนี่ยเดินทางกับการบินไทยนะครับ บินจากสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพมาที่เพิร์ธนะครับ แล้วก็พาไปเที่ยวรอบๆเพิร์ธมาแล้วบางส่วนด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมนะครับ ย้อนไปชมกันได้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพากลับมาที่ เพิร์ธแล้วก็บริเวณปริมณฑลครับ เรากำลังเดินเล่นอยู่ที่ฟรีแมนเทิลนะครับ ซึ่งเป็นเมืองท่าริมทะเลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเพิร์ธ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุดแรกของการเข้ามาของตะวันตกนะครับ ใน พื้นที่แถบเวสเทิร์นออสเตรเลียแห่งนี้ ก็เลยจะมีสัญลักษณ์ต่างๆบริเวณท่าเรือนะครับ ซึ่งก็เป็นท่าเรือที่ยังใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารครับที่โด่งดังคือพวกอาหารทะเลต่างๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในย่านเมืองเก่าของฟรีแมนเทิลนะครับ อย่างที่บอกไปอันนี้เป็นจุดแรกๆนะครับที่ ชาวตะวันตกครับมาตั้งอาณานิคมมาตั้งรกรากในพื้นที่ของเวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับ ก็จะมีโบสถ์เก่าๆอาคารบ้านเรือนเก่าๆนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปที่บริเวณเนินนะครับ ซึ่งเป็น Fremantle War Memorial แต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่อนุสาวรีย์อย่างเดียวนะครับ ยังจะเป็นจุดที่เราสามารถชมทิวทัศน์ของรอบๆบริเวณท่าเรือของฟรีแมนเทิลนะครับ แล้วก็มองไปเห็นบริเวณที่เป็นมหาสมุทรอินเดียได้ด้วย จากฟรีแมนเทิลนะครับ เราก็ขับรถกลับเข้าไปที่ใจกลางย่านธุรกิจนะครับ หรือว่าย่าน CBD ของเพิร์ธ ที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่น่าสนใจนะครับ เป็น บรรยากาศสไตล์อังกฤษยุคกลางครับ หรืออังกฤษโบราณเนี่ยที่อยู่ใจกลางย่านธุรกิจของเมืองเพิร์ธครับ ที่นี่คือลอนดอนคอร์ตครับ อาคารบ้านเรือนเหล่านี้เนี่ยถ่ายไปเนี่ยอาจจะนึกว่าเดินเล่นอยู่ในอังกฤษนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นย่านช้อปปิ้งย่านร้านค้านะครับ ที่ตัวอาคารเนี่ยตกแต่งเป็นธีมเหมือนอังกฤษยุคโบราณนะครับ แต่ว่าก็ขายสินค้าหลากหลายครับ ทั้งสินค้าสมัยใหม่นะครับ สินค้าเก่าๆอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ ตาม ย่านช้อปปิ้งนะครับ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งย่านแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่าบรรยากาศคือบรรยากาศถ่ายรูปสวยครับ เหมือนกับเดินเล่นอยู่ในตรอก ของ เมืองโบราณในอังกฤษนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยก็เป็นย่านช้อปปิ้งย่านร้านค้าใจกลางเมืองเพิร์ธครับ คือย่านเฮสตรีทมอลล์ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยครับก็จะเป็นย่านที่มีความผสมผสานกันทั้งความทันสมัยนะครับ มีตึกสูงๆที่เป็นย่านออฟฟิศนะครับ ย่านธุรกิจใจกลางเมืองกับบรรดาอาคารเก่าๆนะครับ ที่มีอายุนับร้อยปี มาถึงออสเตรเลียนะครับ ในวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พาทุกคนเนี่ยไปเจอกับตัวควอกก้านะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นนะครับที่อยู่บริเวณเกาะ Rottnest Island นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆไม่กี่แห่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงออสเตรเลียนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดถึงจิงโจ้นะครับโคอาล่าครับ เราก็พามาเจอนะครับ แล้วก็ขอพาไปชมบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนของนครเพิร์ธครับ จากจุดชมวิวบน Kings Park เพิร์ธเป็นเมืองใหญ่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกนะครับ โดยรอบๆบริเวณเพิร์ธและปริมณฑลเนี่ยในรัศมี 2,000 กิโลเมตรเนี่ยไม่มีเมืองหรือชุมชนใดเลยนะครับ ที่มีประชากรเกิน 10,000 คน นี่ก็เป็นบรรยากาศของย่าน CBD ของเมืองเพิร์ธยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็เป็นย่านบริเวณอลิซาเบธคีนะครับ แล้วก็ The Bell Tower เป็นหอระฆังนะครับ ที่อยู่บริเวณริมท่าเรือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองเพิร์ธ วันนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ เราก็ออกจากที่พักครับในย่านใจกลางเมืองเพิร์ธเนี่ยกำลังจะไปสนามบิน จากย่านใจกลางเมืองไปสนามบินเนี่ยถ้าเกิดขับรถครับก็จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ถ้าเกิดรถไม่ติดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีรถบัสนะแล้วก็กำลังมีการสร้างสายรถไฟครับ สายรถไฟเนี่ยวิ่งเชื่อมเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองด้วยครับ การบินไทยนะครับให้บริการที่อาคารผู้โดยสารเทอร์มินอล1ครับ ซึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สนามบินเพิร์ธ เราก็เดินทางในชั้นธุรกิจนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับขามาครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์เช็คอินแยกต่างหากนะครับ มีน้ำหนักกระเป๋าสัมภาระสำหรับโหลดเนี่ยให้ 40 กิโลกรัมครับ มีการติดป้าย priority tag นะครับ ให้ได้รับกระเป๋าก่อนใครเมื่อถึงปลายทาง แล้วก็เดี๋ยวผ่านเข้าไปบริเวณพื้นที่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศกันครับ ก่อนจะบินออกจากเพิร์ธออกจากออสเตรเลียไปเนี่ยใครคิดถึงน้องๆตัวไหนนะครับ ก็พากลับบ้านไปด้วยได้นะครับ ที่ร้านขายสินค้าที่ระลึกในช่วงเวลาที่มีเที่ยวบินสู่ประเทศไทยนะครับ บรรดาหน้าจอแสดงป้ายบอกทางต่างๆ ภายในบริเวณอาคารผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีข้อความภาษาไทยขึ้นสลับมาด้วยนะครับ เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้นะครับ ช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารเดินทางไปที่ไหนเยอะนะครับ หรือว่ามีเที่ยวบินไปยังปลายทางที่ไหนนะครับ ก็จะขึ้นภาษาของปลายทางนั้นๆ ผู้โดยสารที่เดินทางกับการบินไทยในชั้นธุรกิจนะครับ ผู้โดยสารที่เป็นสมาชิก Royal Orchid Plus Platinum Royal Orchid Plus Gold แล้วก็ Starlands Gold นะครับ ก็จะใช้ห้องรับรองของ Air New Zealand ครับ เป็น Starlands Gold Lounge นะครับ ที่สนามบินเพิร์ธแห่งนี้ ก็มีตัวเลือกอาหารการกินต่างๆนะครับ มีที่นั่งรอนะครับ มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ก็มีอาหารแต่ว่าก็จะเป็นสไตล์อาหารฝรั่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้องรองของ Air New Zealand เราก็รับประทานนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นไปกินบนเครื่องดีกว่านะครับ เครื่องบินเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เที่ยวบินขาเข้าครับ TG481 จากสนามบินสุวรรณภูมิครับ ลงจอดที่สนามบินเพิร์ธแล้ว แล้วเดี๋ยวจะรอรับเรากลับในเที่ยวบิน TG482 นะครับ พาบินกลับไปสุวรรณภูมิ ช่วงที่เราเดินทางนั้นเป็นช่วงเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นเที่ยวบินนี้เนี่ยใช้เครื่องบินแบบ Airbus A350-900 นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแบบเครื่องบินครับ ตอนนี้ก็ใช้ Boeing 787-9 เป็นหลักนะครับ ในเวลาเรียกขึ้นเครื่องครับ ผู้โดยสารเดินทางชั้นธุรกิจนะครับ ผู้โดยสาร Star Alliance Gold เนี่ยก็ จะสามารถขึ้นเครื่องก่อนใครนะครับ หรือว่าขึ้นเครื่องตามอัธยาศัย เที่ยวบินของเราครับ TG482 เนี่ยกำหนดการออกเดินทางจากเพิร์ธเวลา 16:35 นาทีครับ แล้วก็กำหนดไปถึงที่กรุงเทพเนี่ย 22:30 นาทีครับ เวลาที่กรุงเทพจะเช้ากว่าเพิร์ธอยู่ 1 ชั่วโมง ผังที่นั่งบน Airbus A350-900 ในเวอร์ชันนี้ของการบินไทยนะครับ จัดที่นั่งแบบ 121 นะครับ สลับฟันปลาในชั้นธุรกิจ ทุกที่นั่งเนี่ยเข้าออกทางเดินได้อิสระนะครับ ไม่ต้องข้ามกันนะครับ แต่ว่าจะมีที่นั่งตัวที่ชิดทางเดินห่างหน้าต่างครับ แล้วก็ชิดหน้าต่างห่างทางเดินเนี่ยสลับกันไปในแต่ละแถวครับ อย่างที่นั่งอันนี้เป็นที่นั่ง หมายเลข 18J นะครับ เป็นที่นั่งที่อยู่ชิดทางเดินครับห่างหน้าต่างหน่อยครับ แล้วก็ถัดไปครับ 19K อันนั้นเป็นที่นั่งที่ ชิดหน้าต่างครับ แล้วก็จะห่างทางเดินหน่อย วันนี้เราก็เดินทางในที่นั่ง 2 ที่นั่งนี้นะครับ ที่นั่งก็จะมีหมอนผ้าห่มนะครับ รองเท้าแตะชุด Amenity Kit แล้วก็หูฟังตัดเสียงรบกวนกับตัวผ้าปูหรือว่าฟูกปูที่นอนนะครับ ที่วางไว้ให้ที่ที่นั่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการบริการเครื่องดื่มก่อนออกเดินทางนะครับ มีตัวเลือกต่างๆนะครับ แต่ว่าเรารับมาเป็นชามะขามนะครับหนึ่งในเครื่องดื่ม signature ของการบินไทยนะครับ พร้อมกับบริการผ้าเย็นนะครับ ให้แก่ผู้โดยสารเนี่ยให้ได้ refresh นะครับ ก่อนที่จะออกเดินทาง มีเมนูนะครับ ซึ่งมีรายการอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ตัวรายการอาหารเนี่ยเดี๋ยวพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาจะมาถามตัวเลือกนะครับ เที่ยวบินนี้นะครับเมื่อเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับจะบริการอาหารมื้อแรกครับ ซึ่งเป็นอาหารมื้อหลักนะครับ จะเสิร์ฟเป็นหลายคอร์สนะครับ ส่วนอาหารมื้อที่ 2 นั้นจะบริการก่อนเครื่องลงครับ เป็นอาหารเบาๆนะครับ เสิร์ฟเป็นจานเดียว เอาละครับได้เวลาออกเดินทางนะครับ เครื่องบินของเราก็ ถอยออกจาก อาคารผู้โดยสารนะครับที่ Terminal 1นะครับที่ฝั่งผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สนามบินเพิร์ธนะครับ หนึ่งในฟังก์ชันที่เราชอบมาก ๆ เมื่อเดินทางกับ Airbus A350-900 ของการบินไทยนะครับ คือฟังก์ชันกล้องนะครับที่สามารถชมภาพที่ถ่ายทอดจากกล้องที่ติดอยู่ที่แพนหางของเครื่องบินได้นะครับเป็นภาพถ่ายทอดสดมาเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเนี่ยก็สามารถดูทิวทัศน์นอกเครื่องบินได้เช่นกันครับ แล้วก็อาจจะมีมุมมองที่แปลกตาออกไปด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เครื่องบินกำลังจะ เลี้ยวเข้าสู่ทางวิ่งนะครับ เพื่อทำการบินขึ้น เครื่องบินบินขึ้นจากท่าอากาศยานเพิร์ธมาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้ากลับไปที่สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพ เที่ยวบินของเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 6 ชั่วโมงเศษๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยเพิร์ธก็อยู่ไม่ได้ไกลนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาพอๆกับญี่ปุ่นเลยนะครับ อาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ วันที่เราเดินทางนั้นเครื่องบินบินขึ้นโดยใช้ทางวิ่งทิศ 21 นะครับ คือจากทิศเหนือไปยังทิศใต้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเรามองออกไปทางหน้าต่างด้านขวามือนะครับ จะเห็นทิวทัศน์ของ เมืองเพิร์ธโดยเฉพาะบริเวณย่านธุรกิจใจกลางเมืองหรือย่าน CBD เนี่ยอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเห็นสนามบินเพิร์ธครับที่เราเพิ่งบินขึ้นออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับเครื่องบินกำลังจะบินผ่านนะครับ บริเวณย่านธุรกิจใจกลางเมืองเพิร์ธครับหรือว่าย่าน CBD รวมถึงบริเวณสวนสาธารณะ Kings Park ครับแล้วก็แม่น้ำสวอนซึ่งเดี๋ยวจะไป ไหลลงสู่มหาสมุทรอินเดียนะครับที่บริเวณใกล้ๆฟรีแมนเทิลนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับเครื่องบินของเราก็บินออกจากบริเวณแผ่นดินของประเทศออสเตรเลียนะครับหรือว่าทวีปออสเตรเลียนะครับออกสู่พื้นที่ที่เป็นมหาสมุทรอินเดียนะครับ ก็ กำลังจะต้องบอกลาเมืองเพิร์ธแล้วก็ บอกลาออสเตรเลียในรอบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับก็ทิ้งท้ายด้วยภาพทิวทัศน์และภาพบรรยากาศ ของเมืองเพิร์ธนะครับแล้วก็รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียจากมุมสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดถึงเพิร์ธครับเดี๋ยวก็บินมาใหม่ได้นะครับเพราะว่าการบินไทยเนี่ยมีเที่ยวบินตรงระหว่างสนามบินสุวรรณภูมินะครับกับสนามบินเพิร์ธเนี่ยทำการบินทุกวันนะครับ เครื่องยนต์ของ Airbus A350-900 นะครับพร้อมกับปลายปีกที่โค้งงอนของเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของการบินไทย เราก็จะบินเลียบชายฝั่งของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะข้ามเส้นศูนย์สูตรนะครับเข้าสู่บริเวณ น่านฟ้าของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ต่อเข้าสู่น่านฟ้าสิงคโปร์มาเลเซียเข้าสู่ประเทศไทยต่อไป เอาละครับพามาสำรวจที่นั่งของ ชั้นธุรกิจนะครับใน Airbus A350-900 ของการบินไทยครับ ฟังก์ชันปรับที่นั่งต่างๆนะครับจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็มีตัวเลือกให้ปรับได้หลายอย่างครับอันนี้เป็นที่เปิดปิดไฟนะครับจะมีทั้งไฟอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ไฟที่โต๊ะข้างที่นั่ง ลงมาจะเป็นอุปกรณ์ควบคุมระบบความบันเทิงครับที่ดึงออกมาได้ครับแล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับแล้วก็ ปลั๊กจ่ายกระแสไฟฟ้าที่เป็น แบบ Universal แล้วก็มีพอร์ตจ่ายไฟด้วย USB Type A นะครับอยู่2พอร์ตนะครับอยู่ที่มุมของจอตรงนี้ หลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงนะครับ จะมีบริการเครื่องดื่มนะครับพร้อมกับ ถั่วและผลไม้อบแห้งครับเป็นขนมขบเคี้ยวก่อนที่จะเริ่มบริการมื้ออาหาร ซึ่งก็มีตัวเลือกเครื่องดื่มต่างๆนะครับทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็รับประทานระหว่างรอพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาเตรียม บริการอาหารมื้อหลักครับเริ่มต้นด้วยอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับเป็นไก่พันตะไคร้นะครับเสิร์ฟพร้อมซอสพริกหวานหรือว่าก็คือน้ำจิ้มไก่นั่นแหละครับ จากนั้นครับก่อนจะเริ่มบริการอาหารมื้อหลักจริงๆครับจะบริการผ้าร้อนนะครับ แล้วก็จะมีการมาปูโต๊ะนะครับ ที่โต๊ะหน้าที่นั่งของเราเนี่ยเพื่อจะเตรียมเริ่มการให้บริการ อาหารจานแรกนะครับ เนื้ออกเป็ดรมควัน golden beetroot สลัดมะเขือเทศอบแห้ง และมายองเนสเลมอนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกขนมปังชนิดต่างๆครับ แล้วก็บริการพร้อมเนยแล้วก็น้ำสลัด นี่ครับหน้าตาของอาหารจานแรกนะครับ สำหรับอาหารจานหลักนั้นจะมีตัวเลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นตัวเลือกแบบอาหารไทยนะครับ คือแกงมัสมั่นเนื้อ เสิร์ฟพร้อมข้าวหอมมะลิและหมูก้อนทอด ผัดคะน้าฮ่องกงและแครอท หน้าตาโอเค รสชาติโอเคพอใช้ได้เลยครับ ถึงแม้จะเป็นแกงมัสมั่นเนื้อที่ออกมาจากครัวที่เพิร์ธนะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งเนี่ยเป็นอาหารตะวันตกนะครับ เนื้อแกะตุ๋นนะครับ ส่วนคอราดซอสพริกไทยนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งนะครับกระหล่ำดาวแครอท อันนี้เราเดินทางพร้อมกันหลายคนครับ เลยมีอาหารให้ดูหลายตัวเลือกนะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เป็นปลานะครับ ปลาบารามันดีย่าง พร้อมซอสสมุนไพรสไตล์เม็กซิกันครับ เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งแล้วก็สตูผัก หลังจากอาหารจานหลักนะครับ ก็จะเป็น จานชีสนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ แล้วก็มีแครกเกอร์กับชัตนี่มะเขือเทศมาให้ด้วย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ ในชุดไทยสวยงามก็คอยดูแลบริการผู้โดยสารนะครับ ถามตัวเลือกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ซึ่งมีตัวเลือกเครื่องดื่มเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้เวลาของหวานนะครับ เป็นช็อกโกแลตโดมเค้กนะครับ พร้อมกับสตรอเบอรี่ ตัว ช็อกโกแลตโดมเค้กเนี่ยน่ากินครับ นุ่มอร่อยมากเลย หลังจากบริการอาหารมื้อแรกครับ ผู้โดยสารเริ่มรับประทานเสร็จ ฟ้าข้างนอกก็จะเริ่มมืดพอดี มองออกไปนอกหน้าต่างด้านขวาของเราเนี่ยก็จะเห็น แสงชมพูนะครับ ยามเย็น ซึ่งก่อนที่ผู้โดยสารแต่ละคนจะเริ่มพักผ่อนเนี่ย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมาบริการน้ำดื่มเป็นขวดแบบนี้นะครับ ให้แก่ผู้โดยสารครับ ผู้โดยสารจะได้มีน้ำดื่มไว้ที่ที่นั่งครับ ไว้ดื่มระหว่างการพักผ่อนระหว่างการเดินทางนะครับ ชุด Amenity Kit นะครับ หน้าตาลายเดียวกับขามาเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ เรารีวิวรายละเอียดไปแล้วนะครับ ตอนขามาหรือว่าใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ ตามไปดูได้นะครับ ให้ชมให้ชิมอีก 2 เมนูที่เป็นเมนูเครื่องดื่ม signature บนเที่ยวบินของการบินไทยนะครับ นั่นคือ ชาเย็นเฉาก๊วยนะครับ ที่มาพร้อมกับ เนื้อเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็มีกิมมิคคือมีเฉาก๊วยที่เป็นโลโก้ของการบินไทยด้วยนะครับ แล้วก็น้ำอัญชันมะนาว จากนั้นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยจะมาปูที่นอนนะครับ ก็จะนำผ้าปูหรือฟูกเนี่ยปูบนที่นอนแล้วก็ปรับเป็นเตียงราบแบบนี้นะครับ ปรับเป็นเตียงราบได้ 180 องศาเลยนะครับ พร้อมกับหมอนและผ้าห่มนวมผืนหนานุ่มนะครับ นอนสบายมากนะครับ เสียดายที่เที่ยวบินนี้เนี่ยสั้นไปหน่อยนะครับ ยังงีบได้ไม่ทันไรเดี๋ยวก็จะถึงกรุงเทพแล้วนะครับ นอกเหนือจากในชุด Amenity Kit นะครับ ในห้องน้ำเนี่ยยังมีการวางแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยเป็นเซตไว้ให้ผู้โดยสารด้วยนะครับ แล้วก็งีบพักผ่อนได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงกว่าๆครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก่อนที่เครื่องบินจะเดินทางถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ได้เวลาบริการอาหารมื้อที่2ครับ เป็นอาหารมื้ออาหารว่างนะครับ เสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียวนะครับ เป็นแซนด์วิชพานินี่ไส้ไก่ย่างฮาริสาพร้อมมันฝรั่งทอด หรือว่าอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือสปาเกตตี้ขี้เมากุ้งทอด ก็มีตัวเลือกทั้งแบบอาหารตะวันตกนะครับ แล้วก็อาหารฟิวชั่นครับ แต่ว่ามีความเป็นไทยสูงมากครับ รสชาติไทยจัดจ้านเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยกาลเวลาคราฟต์ช็อกโกแลตนะ เป็นช็อกโกแลตพรีเมียมจากแบรนด์กาลเวลาที่เฉพาะเที่ยวบินของการบินไทยเลยนะครับ แล้วก็มีการออกแบบลวดลายของกล่องของแพ็กเกจเนี่ยสวยมากๆ จริงๆแล้วเนี่ยเที่ยวบินนี้เนี่ยเราใช้เวลาส่วนใหญ่กับการนอนพักผ่อนกับรับประทานนะครับ แต่ว่าระบบความบันเทิงบนเที่ยวบินนะครับ ก็จะมีจอขนาดใหญ่อยู่หน้าที่นั่งของเรานะครับ แล้วก็มีหูฟังตัดเสียงรบกวนเนี่ยสำหรับการใช้งานร่วมกันนะครับ ตัวรายการความบันเทิงต่างๆ นั้นจะมีทั้งรายการภาพยนตร์ครับ รายการโทรทัศน์แล้วก็รายการเพลง แล้วก็จะสามารถใช้งานสั่งการได้ทั้งจากตัวหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ หรือว่าใช้งานสั่งการผ่านตัวอุปกรณ์ควบคุมระบบความบันเทิงที่ดึงออกมาจากข้างที่นั่งของเราแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วยังสามารถเล่นฟังก์ชันบางอย่างบนตัวอุปกรณ์ควบคุมอันเล็กนี้นะครับ ในขณะเดียวกันที่ใช้งานฟังก์ชันอื่นนะครับบนจอใหญ่พร้อมกันไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเรากำลังเลือกดูรายการภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ควบคุมที่อยู่ข้างที่นั่งเราเนี่ยให้ฉายเป็นแผนที่การบิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพแล้วนะครับ เที่ยวบินนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางบนอากาศมา 6 ชั่วโมง 25 นาทีครับ ออกจากเพิร์ธเนี่ยตอนประมาณสัก 4 โมงกว่าๆนะครับ แล้วก็กำลังจะลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยตอนประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งครับ โดยที่เวลาที่กรุงเทพเนี่ยจะช้ากว่าที่เพิร์ธอยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ เพิร์ธเวสเทิร์นออสเตรเลียเนี่ยไม่มี Daylight Saving นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยก็จะใช้เวลา Time Zone เดิมเสมอนะครับ คือ UTC +8 นั่นเองชมภาพบนจอครับ ซึ่งถ่ายทอดมาจากกล้องที่ติดอยู่ที่แพนหางของเครื่องบินครับ เครื่องบินของเราเนี่ยกำลังลงแตะพื้นทางวิ่งของสนามบินสุวรรณภูมิครับ เราเดินทางกลับมาถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากเพิร์ธมา 6 ชั่วโมง 25 นาทีครับ เดินทางมาอย่างสะดวกสบายบนบริการชั้นธุรกิจ Royal Silk Class กับการบินไทย
สารคะ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ
ในวันที่เราเดินทางนั้นเที่ยวบินของเราครับ TG482 เนี่ยไปจอดที่อาคารเทียบเครื่องบินรองหลักที่ 1 นะครับ หรือว่า Satellite 1 อย่างที่บอกไปนะครับ เที่ยวบินระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพกับเพิร์ธเนี่ยการบินไทยให้บริการทุกวันนะครับวันละ1เที่ยวบินแต่ว่าเวลาออกเดินทางเนี่ยจะมีการสลับกันไปนะครับมีทั้งออกจากกรุงเทพกลางดึกนะครับไปถึงที่เพิร์ธเช้า แล้วก็มีทั้งออกจากกรุงเทพเช้านะครับถึงเพิร์ธตอนบ่ายๆครับจากเพิร์ธเช่นเดียวกันครับก็มีทั้งขาที่ออกกลับมาเนี่ยออกเช้านะครับหรือว่าออกตอนบ่ายๆแบบที่เราเดินทางในเที่ยวบิน TG482 เที่ยวบินนี้นะครับก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับกำลังนั่งรถไฟฟ้า APM เนี่ยไปที่ตัวอาคารผู้โดยสารหลักนะครับไปผ่านตม.แล้วก็รอรับกระเป๋านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ